นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงพลอย รอยแค้น ตอนที่สิบแปด เรื่องของคาร่าถูกปกปิดเป็นความลับ ไม่มีใครพูดว่า หม่อมราชวงศ์พันวดีได้พบกับหลานสาวแล้ว ขณะที่เจ้าเตยยังมีชีวิตอยู่ และน่าแปลกที่ถึงแม้ว่ามันจะแก่ถึงสิบสองปี แต่มันก็ยังคงจำคาร่าคุณหนูน้อยของมันได้ ตอนนี้ หม่อมราชวงศ์พันวดีที่สามีตายไปแล้วหกปี ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านสวนที่จังหวัดเพชรบุรี อยู่กับไร่ อยู่กับสวน อยู่กับฝน อยู่กับแดด แม้จะไกลจากทะเลพอสมควรเพราะอยู่ใกล้กับจังหวัดราชบุรี แต่ก็ร่มรื่น อยู่แบบสบายๆ ตามแบบฉบับของท่านที่ชอบธรรมชาติ มากกว่ารถราติดขัดในเมืองหลวง บุญช่วยช่วยเป็นคนขับรถพาจันทราและพลอยนภัสมาที่นี่ตามคำเชิญของหม่อมราชวงศ์พันวดี พานิชพิพัฒน์กุล ทั้งสามเตรียมตัวมาค้างคืนกับท่าน คุณหญิงท่านเป็นคนใจเย็นมาก เมื่อได้ค้นเอาอัลบั้มรูปออกมาจากห้องนอนของท่าน ได้เปิดรูปของครอบครัวของลูกชายคนกลางกับครอบครัวที่แสนน่ารัก ออกมาให้จันทราและบุญช่วยได้ชื่นชม จันทรานั่งดื่มชาอยู่กับท่านที่ริมระเบียง นั่งมองพลอยนภัสที่ก้มลงถ่ายภาพผีเสื้อหลากสี โดยมีเจ้าเตยนอนเฝ้าอยู่ข้างๆ ไม่ห่างจากเจ้านายสาว มันไม่วิ่งเล่นแล้ว แต่มันไม่ยอมให้คุณหนูของมันคลาดสายตา หญิงสาวถ่ายภาพของเจ้าเตยที่มีผีเสื้อสีส้มเกาะอยู่ที่หัวของมัน เพื่อส่งให้โจนาธานดู เขาเกิดเปิดรูป เปิดดูรูปและโทรกลับมา สวัสดีค่ะ เธอเอ่ยทักทายก่อนด้วยเสียงสดใส ขณะที่เขาเท้าคางมองเธอ รู้ไหมที่นี่มันกี่โมง พลอยนภัสทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ หนูไม่ได้กะว่าจะกวนคุณซะหน่อย คุณโทรมาเองต่างหาก แต่ฉันยังไม่ได้นอน ไหนดูซิ ขอมองภาพกว้างๆหน่อย เธอยิ้มอย่างร่าเริง ขยับตัวยืนขึ้นสูงๆ แล้ววนตัวไปรอบ ให้เขาเห็นภาพบรรยากาศบ้านสวน ซึ่งในนั้นได้ติดภาพของคุณย่าและจันทราที่จิบชาคุยกันที่ระเบียงบ้าน คุณย่าของคาร่าเหรอ เขาเอ่ยถาม ค่ะ น่ารักไหม อืม เขายิ้มในแบบของเขา ดีใจด้วย แต่ต้องระวังตัวหน่อยนะ พอเขาพูดอย่างนั้นเธอก็ยังห่วงตัวเอง ค่ะ ตอบรับเขาแล้ว แม้สีหน้าที่แสดงออกจะไม่ค่อยสบายใจนัก แต่ก็พอเข้าใจในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสาร นี่คือเจ้าเตย อายุต้องสิบสองปีแล้วนะคะ เธอเอียงใบหน้าไปหาสุนัขพันธุ์ผสม ระหว่างบางแก้วกับลาบราดอร์สีดำ มันเหลือกตามองจร เห็นตาสีขาว ตัดกับสีขนของมันจนโจนาธานหัวเราะเบาๆอย่างชอบอกชอบใจ หนูไม่กวนคุณแล้วคุณนอนเถอะค่ะ ถึงจะบอกเขาอย่างนั้นแต่เขาก็รู้ว่าเธอยังอยากคุยกับเขา แล้วเธอล่ะ คุณคืนนี้คุณย่าเขาชวนให้ค้างอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เธอยิ้มตอบ ที่นี่มีแค่คุณย่าคนรับใช้กับคนสวนค่ะ ส่วนลูกๆของท่านยังอยู่ที่กรุงเทพ เขาจึงพยักหน้า สงสัยฉันต้องไปหาเธอ ก่อนที่จะรอให้เธอมาหาฉันซะแล้ว จะได้เจอคุณย่า ได้เจอคุณย่าแล้วนี่ ฉันคงกลายเป็นหมาหัวเน่า เขาแกล้งพูดกลัวหัวเราะ ทำไมคุณต้องพูดอย่างนั้นด้วย เธอหน้าง้ำใส่เขา มีคุณย่าแล้วคงลืมฉันแล้วสิ เธอทำเสียงงอแง คุณจรพูดจาไม่น่ารักเลยค่ะ หนูจะไปว่าคุณได้ยังไง เอาเถอะ เอาเถอะ ระวังตัวด้วยก็แล้วกัน ดีแล้วที่พาบุญช่วยกับคุณแม่ไปด้วย พยายามอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวล่ะ อย่าเชื่อใจใคร รู้ไหม ค่ะ รีบตอบอย่างทันควัน เพราะอยากให้โจนาธานรู้ว่าเธอยังเชื่อฟังเขาอยู่เสมอ บาย คาร่า บายค่ะ ฝันดีนะคะ เธอยิ้มจนตาหยี โบกมือหย่อยๆอีกด้วยทำให้ชายหนุ่มได้แต่ยิ้มขัน ถึงแม้จะวางสายกันไปแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงมีรอยยิ้มที่ประดับอยู่บนใบหน้า เหมือนมีสายใยบางๆระหว่างกัน พลอย มากินชาสิลูก นี่นะ มีทับทิมกรอบด้วยนะจ๊ะ หม่อมราชวงศ์พันวดีเรียกเธอพลางกวักมือ เหมือนเมื่อก่อนนี้ที่เธอเอาแต่วิ่งเล่นกับเจ้าเต้ยจนเหงื่อโซก จนคุณย่าต้องกวักมือเรียกให้มากินขนม พลอยนภัสยังจำบรรยากาศแบบเดิมได้อย่างดี พลอยนภัสกระโดดนิดๆเหมือนบรรยากาศตอนเด็กๆ จนคุณย่าและคุณจันทรา หัวเราะที่เห็นสาวสิบแปดย้อนวัยเด็ก เธอนั่งลงที่เก้าอี้ข้างคุณย่า แม่ศรีจึงวางถ้วยทับทิมกรอบสีหวานให้กับเธอ สาวน้อยตาลุกวาว ชื่นชมขนมสีสดใส หอมกลิ่นควันเทียน น้ำกะทิ ขนุน พลอยนภัสซดขนมจนเกลี้ยงถ้วย ยิ้มจนตาหยีอย่างชื่นใจ คุณย่าของเธอยกผ้าเช็ดปากให้ราวกับเธอยังเป็นเด็กๆ เจ้าเต้ยนั่งมองเจ้านายสาว เลียปากแผลบๆ จนเธอรู้สึกผิดที่ซดขนมจนหมดถ้วยขนาดนั้น เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปตอนเป็นเด็ก คุณพันวดีชอบอยู่กับเด็กๆ ตอนนี้หลานๆก็โตกันหมดแล้ว ท่านได้ชื่นใจกับหลานๆ แต่ก็ไม่มีความสุขมากพอ เพราะยังขาดดวงใจของท่าน เด็กหญิงที่ได้เชื้อแขกมาจากมารดา ดวงตาคมเข้มผิวขาว ผมม้วนราวกับตุ๊กตา คุณย่าคิดว่าท่านคงไม่มีโอกาสได้พบหลานตัวน้อยอีกต่อไป แต่ตอนนี้ท่านได้พบกับเธอแล้ว พลอยนภัสได้เรียนแกะสลักฟักทอง ได้เรียนร้อยพวงมาลัย เข้าสวนเก็บผักผลไม้ ทำโน่นทำนี่หลายอย่าง พอได้เวลากลับบ้านก็ยังคงอิดออด อยากอยู่อ้อนคุณย่าอีกสักนิด แต่คุณป้าจันทราก็ยังคงมีงานคั่งค้าง อีกทั้งได้นัดพบกับคุณหญิงอีกหลายท่าน จึงจำใจต้องตามใจกันเพื่อกลับกรุงเทพ ค่ะ เอ่อ หนูพลอย มีเวลาว่างมาเยี่ยมย่าอีกนะ ท่านยังคงอาลัยอาวรณ์ ยกมือนุ่มๆแม้จะเหี่ยวย่น มากุมแก้มอิ่มนุ่มของพลอยนภัส เธอยิ้มหวานรับคำคุณย่าก่อนจะหันไปจูบมือของท่านแทนคำสัญญา คำว่าสายเลือดมักข้นกว่าน้ำมากนัก หลานยักษ์ หลานรักของย่า พูดแล้วก็ก้มลงหอมหน้าผากอย่างที่ชอบทำ เสียดายวันเวลาที่ขาดหายไป ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครที่คิดร้ายกับหลาน กระทั่งทำให้หลานสาวต้องหนีตายไปอยู่กับยายสาคร ใจของคนเป็นแม่ใจจะขาด ที่ต้องทำศพลูกชายกับลูกสะใภ้ ทีแรกท่านไม่คิดเลยว่าจะเป็นการฆาตกรรม แต่พอรู้ว่าแม้แต่ทนายความของลูกก็ตาย จึงอดคิดสงสัยไม่ได้ว่า หรือนี่จะเป็นการฆาตกรรมอำพราง หม่อมราชวงศ์พันวดีได้แต่มองดูหลานสาวขึ้นรถจากไป พลอยนภัสมองท่านจนลับตา ก่อนจะหันมายิ้มให้จันทราที่บีบมือเธอ เพื่อให้กำลังใจเธอ เธอนอนลงซบใบหน้าลงกับตัก กับตักอันอบอุ่นของท่าน ขอบคุณนะคะคุณป้าที่ช่วยพลอย จนพลอยได้พบกับคุณย่า จันทรายิ้มบางๆ ลูบมือบางของคนเป็นแม่ลงบนผมนุ่มๆของเธอ ฉันยินดีช่วยหนูพลอยเสมอจ้ะ หวังว่าหนูพลอยของป้าจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆสักทีนะ เธอจึงดึงมือของท่านมาจูบแทนคำขอบคุณ และแทนความรักที่เธอมีให้กับท่านเสมอมา จบแล้วนะคะ เพลิงพลอยรอยแค้น ตอนที่สิบแปด ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบนิยายของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝาก ชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีแรงกำลังใจเนาะ ตอนนี้ตายังไม่ได้ อ่า ร้อยเหรียญเลย ฝากเพื่อนๆช่วยชม ผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ